ปี 2535 สองทหารพรานหมวดเวทและสิบตรีพลได้รับคำสั่งให้เข้าไปในป่าดงพญาเสือ บริเวณชายแดนไทย ลาวเพื่อสืบหาตำแหน่งของหน่วยลาดตระเวนที่ขาดการติดต่อ บันทึกสุดท้ายจากหน่วยนั้นมีเสียงแปลกประหลาดคล้ายเสียงขู่คำรามก่อนสัญญาณจะเงียบไปตลอดกาล ทั้งสองมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าโดยมีอุปกรณ์ครบมือ เช่นกล้องจับความร้อน ปืน M16 และเครื่องสื่อสารสนาม ขณะที่กำลังเดินกันไปอยู่นั้น พลก็ได้พูดขึ้นมาว่าระวังให้ดีป่านี้ มันไม่เหมือนที่อื่น มันมีตำนานสมิงด้วยนะหมวดเวท แต่หมวดเวทก็ไม่พูดอะไร มีแค่ยิที่มุมปากนิด ฮ่าฮ่า เมื่อทั้งสองพากันเดินเข้าไปลึกถึง10 กิโลเมตร ก็พบแสงไฟแปลกๆสลัวสลัวลอยอยู่บนยอดไม้สูง เมื่อได้เข้าไปใกล้ๆแล้วมองสังเกตดูดีๆ ก็พบว่าเป็นแสงไฟที่ส่องมาจากบ้านบนต้นไม้ ที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาสร้างไว้กลางป่าลึกนั้น จากนั้นทั้งสองก็ได้พากันปีนขึ้นไปตรวจสอบดูบ้านต้นไม้ ที่เหมือนถูกสร้างโดยฝีมือมนุษย์นั้น เมื่อขึ้นไปถึงกลับไม่มีผู้ใดอาศัยอยู่ มีเพียงรอยเลือดจางๆ และกลิ่นคาวบางๆที่ลอยติดมาในอากาศ ทำเอาหมวดเวทและนายพลนั้นตกใจอยู่ไม่น้อย จู่ๆเครื่องจับความร้อนก็ร้องเตือน พิกัดไม่ไกลจากบ้านต้นไม้มากนัก มีร่างหนึ่งที่ยืนนิ่งทำท่าเหมือนไม่หายใจ แสงจันทร์ทำให้เห็นเงาร่างหนึ่งที่มีขนหยาบยาวกับขนาดตัวที่เกินมนุษย์ และดวงตาเรืองแสงสีเหลืองที่ส่องสว่างในความมืด ขณะที่พากันมองไปยังร่างนั้น สักพักร่างมันก็พลันหายไป จู่ๆขณะที่พากันมองหาร่างนั้นอยู่ นายพลก็โดนโจมตีมาจากข้างหลัง โดยที่ไม่ได้ตั้งตัวสมิงพุ่งเข้ามาเงียบๆทะลุ หลังคาไม้ราวกับเสือปีศาจ หมวดเวทไม่รอช้ากระชับปืนยิงสวนเข้าไปอย่างแม่นยำ จนสัตว์ร้ายนั้นร้องด้วยเสียงคล้ายหญิงชราก่อนจะกระโจนหนีไปในความมืด เหลือทิ้งไว้เพียงรอยเลือดสีดำที่ติดอยู่พื้น มันไม่ใช่เสือธรรมดาจริงๆหมวดเวทพึมพำขึ้น หรือว่ามันคือสมิงจริงๆ นายพลที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ จึงตอบขึ้นว่า ก็ใช่ก็มันเป็นเสือสมิงเชื่อผมหรือยังละทีนี้ จากนั้นหมวดเวทก็ได้ทำแผลให้นายพลจนเสร็จแล้วพากันนั่งรอดูว่าสมิงจะกลับมาอีกหรือเปล่า เพราะคิดว่าถ้ามันหวนกลับมาอีกคราวนี้หมวดเวทนั้นจะยิงให้มันไส้ทะลักไปเลย ในคืนนั้นทั้งคืนหมวดเวทและนายพลก็ไม่กล้าหลับตานอนเลยทั้งคืน เพราะยังคงตกใจกับสิ่งที่เจออยู่ไม่น้อย สองสายตาต่างมองไปหาร่างเสือนั้น แต่ก็ไม่มีแม้แต่เงา จนรุ่งเช้าวันต่อมา ก็มีร่างชายแก่คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เชิงต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลนัก เขาแนะนำตัวว่าชื่อตาเจน และเขานั้นเคยเป็นพรานป่ามาก่อน เขาเล่าให้ฟังว่า บ้านต้นไม้นี้ แต่ก่อนเคยเป็นของข้ากับหมู่บ้านสมิงมาก่อน เพราะเมื่อ 40 ปีก่อนชาวบ้านในละแวกนี้ เคยทำพิธีขอพลังจากพญาเสือ เพื่อปกป้องตนเองจากสงครามในอดีต แต่พิธีกลับทำให้คนบางคนกลายเป็นสมิงอย่างถาวรต้องกินเลือดมนุษย์จึงจะมีชีวิตรอด แล้วที่สำคัญทุกคืนเดือนเพ็ญมันจะออกมาล่าเหยื่อ แล้วหลอกให้ใครสักคนกลายเป็นพวกมัน เมื่อได้ยินเช่นนั้น หมวดเวทและนายพล จึงได้ตัดสินใจพากันปักหลักในบ้านต้นไม้นั้นอีก โดยคืนนี้หมวดเวทกับนายพลได้วางแผนกันว่า จะใช้เครื่องจับความร้อน เพื่อล่อให้สมิงนั้นเผยตัวออกมา เสร็จจากนั้นค่ำคืนถัดมาที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟที่สาดส่องจากบ้านต้นไม้ไปยังบริเวณรอบข้าง ระหว่างที่ทั้งสองนั่งรอสมิงร้ายนั้นปรากฏตัว หมวดเวทเลยได้ถามกับสิบตรีพลขึ้นว่า บาดแผลยังเจ็บอยู่หรือเปล่า สิบตรีพลนั้นเลยตอบขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า ไว้อยู่หมวดเวท แต่ถ้าได้ฆ่ามันข้ายิ่งจะหายเจ็บกว่านี้ พูดแล้วก็ยิ้มเก็บอาการทั้งที่ตัวเองนั้นก็เจ็บอยู่ไม่น้อย หมวดเวทเลยพูดขึ้นว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าเราล่ามันเสร็จเราก็ได้กลับบ้านกัน เมื่อนั่งรอกันอยู่ไม่นานตามแผนที่วางกันไว้ ในที่สุดมันก็โผล่ออกมา ร่างนั้นอยู่ไม่ห่างจากจุดที่ทั้งสองวางแผนไว้นัก หมวดเวทไม่รอช้า รีบใช้ไฟจากแฟลร์ยิงใส่มันเข้าอย่างจัง ด้วยแรงไฟทำให้ร่างสมิงนั้นแตกกระจาย ก่อนที่มันจะเผยร่างจริงของหญิงสาวชาวบ้านที่หายไปเมื่อเดือนก่อน ทำเอาหมวดเวทและนายพลตกใจอยู่ไม่น้อย เพราะแทนที่มันจะเป็นร่างเสือมันกลับกลายเป็นร่างของคน และไม่นานร่างนั้นก็สลายหายไปเป็นควันสีดำ หลังจากร่างนั้นสลายหายไป ทั้งสองก็ได้พูดคุยกันไม่นาน แล้วก็นิ่งเงียบพากันหลับพักผ่อนอยู่บนบ้านต้นไม้ เพราะคิดว่าคงไม่มีเสือออกมาให้ล่าอีกแล้ว จนหมวดเวทนั้นเผลอหลับไปเพราะความเหนื่อย นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ พลที่บาดเจ็บหนักเริ่มมีอาการแปลกๆ ดวงตาเริ่มเปล่งแสง และมีเสียงคำรามในลำคอ เหมือนเขากำลังจะกลายร่าง หมวดเวทที่นอนอยู่ใกล้ๆกันนั้น พลันได้ยินเสียงก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที พร้อมกับกระชับปืนที่วางอยู่บนหน้าอกขึ้นมากระชับไว้แน่น แล้วมองไปมา เห็นร่างเพื่อนรักกำลังเหมือนจะกลายร่างเป็นอะไรบางอย่าง กับดวงตาที่สะท้อนแสงไฟเป็นสีเหลือง และมีเขี้ยวที่ยาวโค้งออกมา ทำเอาหมวดเวทนั้นตกใจจนมือสั่นทำอะไรไม่ถูกแล้วพึมพำในใจว่า หรือเพื่อนเราจะกลายเป็นเสือเหมือนกับที่ตาเจนนั้นเล่าให้ฟังจริงๆ หมวดเวทตัดสินใจเลือกอะไรไม่ถูก จะฆ่าเพื่อนรักก่อนเขาจะกลายเป็นสมิง หรือจะเสี่ยงหาทางถอนคำสาปนั้นดี หมวดเวทคิดอยู่ไม่นาน พลันร่างสิบตรีพลก็พูดสลับเสียงเหมือนกับว่ามีสองร่างขึ้นมาว่า ฆ่ากูสเวทก่อนที่กูจะไม่เหลือความเป็นคน หมวดเวทนั้นตัดสินใจลั่นไกปืนใส่ร่างของเพื่อนรักที่กำลังทำท่าจะกระโจนเข้ามาใส่ตนนั้นทันที เสียงปืนดังปั้งขึ้น บนบ้านต้นไม้กลางป่านั้นอีกครั้ง ด้วยแรงกระสุนทำเอาร่างของพลกระเด็นตกจากบ้านต้นไม้ลงไปเสียงดังตุบ หมวดเวทก็รีบมองตามดูร่างของเพื่อนที่ตกลงไปนั้นทันที ก็เห็นร่างของนายพลนั้นนอนแน่นิ่งอยู่ใต้บ้าน และไม่ขยับตัว แล้วยิ่งทำให้หมวดเวทรู้สึกงง และคิดหนักขึ้นมาอีกกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าอยู่ๆเขากับเพื่อนนั้นทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ หรือนี่มันจะเป็นแค่ภาพหลอน หมวดเวทก็นั่งคิดอยู่แบบนั้นทั้งคืน จนถึงรุ่งเช้า หมวดเวทก็เก็บสัมภาระกระโดดลงจากบ้านต้นไม้แล้ว เดินตรงดิ่งไปหาร่างนายพลเพื่อนรักทันที อีกทั้งยังคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง แต่เมื่อไปถึงก็พบร่างนายพลเพื่อนรักนั้นนอนอยู่ ยิ่งทำให้เขารู้สึกเสียใจ และกลัวหนักขึ้นมาอีก เพราะเมื่อมองดูที่ร่างของพลนั้น ก็พบเพียงรอยลูกปืนช้ำๆที่หน้าอกเท่านั้นเอง แต่พลนั้นกลับนิ่งเหมือนหยุดหายใจ จากนั้นหมวดเวทจึงตัดสินใจแบกเอานายพล เพื่อนรักกลับเข้ากรมทันที ตำนานบ้านต้นไม้ถูกทิ้งร้างอีกครั้ง แต่เสียงคำรามของสมิง ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของหมวดเวทอยู่ตลอด หลังจากหมวดเวทกลับมาจากภารกิจในป่าดงพญาเสือ พร้อมกับศพของพลเพื่อนรักที่เสียชีวิตในสภาพปริศนาศพถูกนำเข้าห้องเก็บศพภายในค่ายทหารชายแดนแห่งหนึ่ง โดยไม่มีใครรู้ว่าในเงามืดของป่านั้น มีบางอย่างตามกลับมาด้วย จากนั้นหมวดเวทถูกเรียกตัวมาสอบสวน โดยพันตรีประจำค่ายเขาถูกสงสัยว่าอาจฆ่าเพื่อนแล้วกุเรื่องเพื่อกลบเกลื่อน แต่ในใจของเวทรู้ดีว่าพลยังไม่ตาย แต่มันไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว ครั้งถึงตอนกลางคืนทหารเวรที่ชื่อจ่าแดง ก็ได้ยินเสียงเหล็กขูดพื้นในห้องเก็บศพดังออกมา เมื่อเขาเปิดไฟและเข้าไปตรวจดูกลับพบลิ้นชักศพของพลว่างเปล่า แต่มีคราบเลือดแห้งลากยาวไปถึงผนังที่ไม่มีหน้าต่าง และที่น่าขนลุกยิ่งกว่า ในกล้องวงจรปิดไม่มีแม้แต่เงาของศพที่เดินออกมา แต่เมื่อศพของพลหายไปจากห้องเก็บศพอย่างไร้ร่องรอยทหารในค่ายก็เริ่มตายทีละคน ศพทุกศพไม่มีเงา และที่น่าตกใจคือร่างทหารที่ตายนั้นเลือดแห้งสนิทกันทุกคน หมวดเวทเริ่มสืบจากกล้องอินฟราเรดและจับสัญญาณความร้อนเขาพบว่าศพที่เดินได้ไม่มีอุณหภูมิ แต่สะท้อนแสงไฟแปลกๆได้เหมือนสัตว์กลางคืน จากนั้นหมวดเวทก็สร้างกับดักแสงไฟรอบฐานทัพ โดยใช้หลอดไฟพิเศษ และแฟลชอินฟราเรดเพื่อบีบบังคับให้สมิงเผยตัว เขาตามรอยจนถึงห้องใต้ดินเกิ่งค่าย ซึ่งเคยเป็นค่ายกักกันนักโทษ เมื่อสมัยสงครามเวียดนาม และนั่นเองเขาได้พบกับร่างหนึ่งในเงาไฟฉายร่างของพลที่ตอนนี้ดวงตาเรืองแสง และมีกรงเล็บแหลมราวสัตว์ป่า หมวดเวทต้องเผชิญหน้ากับพล ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสมิงเงา ที่ล่องผ่านเงามืดได้ราวควันดำ และฆ่าโดยไม่ให้ผู้ใดรู้ตัว ร่างพลพูดครั้งสุดท้าย ฆ่ากูซะก่อนที่กูจะหายไปจากความเป็นคน ก่อนที่หมวดเวทจะยิงใส่เพื่อนรักด้วยกระสุนเงินที่เคยได้จากตาเจนจนร่างสิบตรีพลสลายเป็นเถ้าสีเทา แต่เงาดำของเขากลับล่องหนหายไปในผนัง แม้ค่ายจะกลับมาสงบ แต่หมวดเวทยังคงเห็นเงาบางเงาบนกำแพงในคืนที่ไฟกระพริบ พลตายแล้ว แต่เงาของเขายังตามผมอยู่ หมวดเวทเลยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า มันยังไม่จบแค่นี้หรอกเดี๋ยว ผมจะจัดการมันเอง หลังจากเหตุการณ์ในค่ายทหารวันนั้นหมวดเวทก็ออกเดินทางสู่ป่าทางชายแดนลาว เพื่อพบกับชายชราผู้หนึ่งนามว่าตาเจน หรือพรานเจนที่คนพื้นเมืองกล่าวว่า รู้จักกับสมิงดีกว่ารู้จักเมีย และเป็นคนเดียวกับที่เจอในป่าเมื่อครั้งที่ไปกับสิบตรีพล ตาเจนอาศัยอยู่ในบ้านกระท่อมไม้ริมหนองน้ำ มีรูปปั้นเสือดำหน้าบ้าน และกงจักไม้ปลูกฝังไว้ใต้ต้นโพใหญ่ ครั้งเมื่อไปถึงหน้ากระท่อมของตาเจน ยังไม่ได้ทันที่เวทจะถามตาเจนก็พูดถามขึ้นทันที ว่า เอ็งเจอแล้วใช่ไหมศพที่ยังมีเงาอยู่ จากนั้นหมวดเวทก็เดินเข้าไปหาตาเจนที่กระท่อมแล้ว ขอคำปรึกษาจากตาเจนพรานผู้เรืองประสบการณ์ ภายใต้แสงจันทร์เต็มดวงในคืนหนึ่งตาเจนพาหมวดเวทเข้าสู่ พิธีเปิดป่า พิธีโบราณที่ใช้เลือดตนเองสื่อสารกับวิญญาณเฝ้าป่า จากนั้นภาพความทรงจำหลั่งไหลเข้ามา ในสมัยตาเจนยังหนุ่ม เขาเป็นพรานที่เก่งสุดของหมู่บ้าน แต่วันหนึ่งลูกชายของเขาได้ป่วยหนักและไม่มีวันรอด จนทำให้ตาเจนต้องยอมเซ็นสัญญากับเสือพญาวิญญาณเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ในป่าลึก เพื่อแลกชีวิตกับลูกของตน โดยการส่งเลือดของมนุษย์ปีละหนึ่งหยดไปที่ต้นพันธะใต้เงาโพ แต่ลูกชายก็รอดมาได้เพียงไม่กี่ปีแล้วก็ตายในป่า พร้อมร่างที่ไม่มีใครกล้าเปิดดู เพราะมันเป็นกลิ่นที่เหมือนคนแต่ไม่ใช่คน จากนั้นหมวดเวทตามตาเจนเข้าไปที่ต้นพันธะต้นไม้ใหญ่ ที่เต็มไปด้วยผ้าสีแดงผูกไว้มีกระโหลกสัตว์แขวนรอบต้น และอักษรโบราณที่สลักว่า ผู้ใดที่ยอมให้เงาอยู่แทนตนจะไม่มีวันตาย และที่ใต้รากไม้ก็มีถ้วยโลหะที่ใช้เก็บเลือดในพิธีพันธะมาหลายรุ่นพร้อมกับเศษเล็บสัตว์ ซึ่งเวทจำได้ว่าเป็นแบบเดียวกับที่เขาเจอบนศพเพื่อนรัก ตาเจนเล่าให้ฟังต่อว่า ทุกคนที่รับสัญญาจะต้องถูกสมิงร่างถัดไปกินเงา เพื่อส่งต่อพลังให้กับดวงวิญญาณ ในคืนเดียวกันนั้น ตาเจนบอกหมวดเวทว่ามีเพียงสองทางที่จะช่วยได้ หนึ่งคือต้องทำลายต้นพันธะ แล้วคำสาปจะกระจายใส่ทุกผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงคนที่ทำลายด้วย หรือรับสัญญาต่อจากตาเจน กลายเป็นคนควบคุมสมิงในเงาทุกคน หมวดเวทเลือกเงียบเขาเดินจากไปโดยไม่ตอบ แต่ในเงาไม้ตาเจนยิ้มและกล่าวเบาๆว่า เงา มันเลือกเองแล้วว่าหมวด จากนั้นหมวดเวทก็เดินทางกลับไปยังป่าดงพญาเสือ จุดที่เพื่อนรักเขาตาย และเขาก็ไม่ได้มาเพียงลำพัง เพราะครั้งนี้มีจ่าสุชาติ เพื่อนเก่าที่รอดตายจากยุทธการชายแดนเมื่อ7 ปีก่อนร่วมไปด้วย สุชาติพูดเบาๆ พร้อมยกปืนขึ้น ว่า นี่มันเป็นป่าเดียวกับที่พวกเราหายไปทั้งหน่วย แต่ไม่มีศพใครถูกพบเจอ แม้แต่เงาของพวกมันก็ยังไม่มีใครเห็น เมื่อทั้งสองก้าวเข้าสู่ดงพญาเสือป่าทั้งป่ากลับดูนิ่งผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดเรไร และบนเส้นทางเดินนั้นก็เต็มไปด้วยซากกระดูกบางครึ่งฝังบางครึ่งโผล่จากพื้นดินเหมือนกับว่าถูกฝังแบบเร่งรีบ ตกถึงกลางดึก พวกเขาทั้งสองก็พบกับกับดักเงา เป็นพื้นดินบางส่วนที่ไม่มีเงาตกกระทบแม้ จะส่องด้วยไฟฉายแรงสูงก็ตาม แต่พอสุชาติจะก้าวไปข้างหน้านั้นเงาของเขาเหมือนก็ถูกดูดลงพื้น ก่อนเขาจะทรุดลงไปกับรอยยุบกลางป่า หมวดเวทเลยตะโกนขึ้น อย่าขยับ มันไม่ใช่หลุม นั่นมันคือปากมัน คำพูดนั้นทำเอาสุชาติถึงกับหยุดชะงัก ทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้ ก็หักดังมาจากทุกทิศก่อนที่เงาดำร่างใหญ่นั้นจะคืบคลานออกจากหมอกมา ร่างที่เห็นปรากฏตัวนั่นไม่ใช่แค่สมิงพล แต่มันคือสมิงสัตว์ ร่างเสือผสมหมีตัวสูงเกือบ3 เมตรดวงตาเรืองแสงสีเหลือง มันไม่ได้มีเพียงร่าง แต่มีเงาแยกตัวออกมารอบกายเหมือนร่างแยกเงาไปไล่ล่าได้อีกทาง หมวดเวทและสุชาติไม่รอช้าระดมยิงอย่างไม่ยั้ง แต่กระสุนปืนธรรมดานั้น ก็ไม่สามารถระคายผิวหนังมันได้เลย ก่อนที่ทั้งสองจะหยุดยิงอยู่ครู่หนึ่ง หมวดเวทจึงตัดสินใจใช้มีดพิธีจากตาเจน ที่แกะจากกระดูกเสือพญา พร้อมน้ำมันยางผสมกับเลือดของเขาเอง แล้วพูดขึ้นว่า มันไม่กลัวคน มันกลัวอดีตของมัน เขาใช้แสงไฟฉายสะท้อนจากมีด สร้างเส้นพลังจากเงาเวทให้ผ่ากลางร่างสมิง จนมันร้องคำรามเสียงดังไปทั้งป่า ก่อนที่เงามันจะแตกกระจายเป็นร่างของทหารเก่า6 คน ที่เคยหายตัวไปเมื่อครั้งนานมาแล้ว ร่างสมิงสัตว์นั้นล้มลงแต่มันยังไม่ตาย จากนั้นมันก็รีบกระโจนหนี เข้าไปในส่วนลึกของป่าไปได้ทัน สุชาติรอดออกมาได้พร้อมคำพูดสุดท้ายที่หมวดเวทจะไม่มีวันลืม พวกมันไม่ได้ตายหรอก มันจะกลับมาเอาเงาเราไปแทน พูดพร้อมบอกให้หมวดเวทรีบพากันค่าย หมวดเวทมองกลับไปในป่าอีกครั้ง ก่อนที่จะหันหลังเดินออกไป โดยไม่สังเกตว่าเงาของเขาลากยาวผิดปกติ ทั้งที่แสงไฟส่องมาจากด้านหน้า เมื่อมาส่งสุชาติเสร็จก็เป็นเวลาช่วงพลบค่ำพอดี จึงได้ตัดสินใจพักผ่อนอยู่ที่ค่ายหนึ่งคืน และเช้าวันต่อมาหมวดเวทก็เดินทางกลับเข้าป่าครั้งสุดท้าย พร้อมกับของสามสิ่งที่พกติดตัวไปด้วย ได้แก่มีดพิธี เลือดจากต้นพันธะ และผ้าสีเลือดของตาเจน ที่เขารับไว้ เขามุ่งหน้าไปยังใจกลางดงพญาเสือ จุดที่ชาวพื้นเมืองเรียกว่าดงเงา ที่ที่ซึ่งทุกคนที่หายไปจะยังคง
อยู่
แล้วยังเล่ากันว่า ถ้าเรายังมีเงาแสดงว่าเรายังเป็นของมัน ทันทีที่ไปถึงใจกลางป่าดงพญาเสือพลัน ก็เป็นช่วงเวลาจะพลบค่ำลงแล้ว แต่กลับไม่มีเสียงสัตว์ป่าหรือเสียงแมลงร้องแต่อย่างใด สมแล้วที่คนพื้นเมืองเรียกว่าดงเงา และเหมือนว่าสิ่งที่หมวดเวทตามหาอยู่นั้น จะรอหมวดเวทอยู่ก่อนแล้ว ร่างดำขนาดมหึมามีใบหน้าครึ่งคนครึ่งสัตว์ กับเสียงคำรามสะเทือนใจคล้ายทั้งเสียงผู้หญิง ทั้งเสียงเสือ และเสียงคนตายประสานกัน มันคือร่างรวมของสมิงทั้งป่า รวมถึงผู้คนที่เคยทำสัญญา และเลือดทุกหยดที่หยดลงในป่านั้นถูกดูดคืนเข้าสู่มัน แต่หมวดเวทก็ไม่ใช่ผู้ล่าอีกต่อไป เขายื่นผ้าสีเลือดและพูดเพียงคำเดียว เอาเงาฉันไปแทนมัน รุ่งเช้าป่าดงพญาเสือที่เงียบสงบ ทีมกู้ภัยก็ไปพบร่างหมวดเวทในสภาพนอนนิ่งใต้ต้นโพธิ์พันธะ ไม่มีบาดแผล ไม่มีรอยต่อสู้ แต่ที่น่าแปลกคือ เขาตายแบบไม่มีเงา ในบันทึกสุดท้ายของหมวดเวทมีข้อความสั้นๆ เขียนด้วยลายมือเขาว่า ใครบางคนต้องอยู่ในเงา เพื่อให้คนอื่นได้เดินในแสงอีกครั้ง จนหลายปีผ่านไปป่าดงพญาเสือถูกปิดตาย โดยรัฐบาลห้ามไม่ให้เข้าไปอย่างเด็ดขาด แต่ก็มีพวกที่ไม่เชื่อ และอยากรู้อยากลองนั้น เข้าไปเป็นเหยื่ออยู่เป็นประจำ และในทุกคืนเดือนดับ ยังมีคนในหมู่บ้านใกล้ป่าเล่าถึงเสียงคำรามแผ่วเบา และเงาของชายคนหนึ่ง ที่เดินอยู่ริมป่าทั้งที่ไม่มีแสงใดส่องลงมา